ผู้หญิงสามารถชะลอการเกิดอาการวัยทอง หรือลดอาการการเกิดวัยทองได้ไหมคะ
อาการวัยทองถึงแม้จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ก็สามารถช่วยชะลอได้นะครับ ผู้หญิงในวัย สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้แสดงอาการทางด้านร่างกายและจิตใจ เช่นอาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออกตอนกลางคืน ผิวแห้ง ช่องคลอดแห้ง หงุดหงิดง่ายและนอนไม่หลับ ดังนั้นการปรับพฤติกรรมต่างๆ จะช่วยชะลออาการวัยทองได้ครับ เช่นนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ผ่อนคลายความเครียด ลดการดื่มแอลกอฮอล์ ชา กาแฟ และงดสูบบุหรี่ครับ ที่สำคัญต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะวิตามิน แร่ธาตุ เพื่อให้ร่างกายได้สารอาหารที่ช่วยชะลอและลดอาการวัยทองได้ ได้แก่สารไอโซฟลาโวน ที่มีมากในสารสกัดจมูกถั่วเหลือง ก็สามารถเติมเต็มฮอร์โมนเอสโตรเจนที่พร่องไปได้อย่างเป็นธรรมชาติได้ครับ
Mega We care.